สวัสดีจ้าพบกับช่องพี่อั๊วะพาแซ่บเด้อวันนี้พี่อั๊วะ มีอะไรแซ่บๆอีกแล้วจ้ามากินข้าวจ้าวันนี้ นี่จ้าวันนี้มีแกงหน่อไม้เด้อแกงหน่อไม้ใส่ ไอ้ฟักทองแล้วก็ยอดฟักทองนี่ แล้วก็ใส่บวบ ใส่รวมหลายๆอย่างจ้ะ จ้า แม่ถ่ายคลิปอยู่จ้ามาเด้อพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มีปิ้งไก่ด้วยเจ้อเด้อเด้อจ้ะเด้อวันนี้มีปิ้งไก่ด้วยจ้าแม่ถ่ายคลิปอยู่จ้ามาพ่อแม่พี่น้องพูดหลายเสียเวลาเด้อจ้ะเด้อมากินกันเลยนี่ข้าวสวยร้อนๆเด้อจ้ะเด้อ มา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  มามา นี่ปล่อยเดินมาข้างหลังเลย อืมฟักทองคือจะเป็นตะหวานนะจ๊ะเนาะ อืมนี่ อื้อหือ อื้อหือ หวาน แซ่บเลยแซ่บ มาใส่รองเท้าเราเดินมาหลังย่านี่ อื้อหือ ค่ะ ไหนว่าหยิบป้าป้าลุงยัง
จ้า
ว่าหยิบจ้ากินไก่ไหม
จ้า
กินไก่ไหม อืมอืม อืมอร่อยพ่อแม่พี่น้อง
สี่ผม
ไม่เอาไม่เอาไม่มีอ่ะ
สี่ผม
อืมปิ้งไก่ ซื้อมาแล้วมันมามาเวฟดิเนาะ อืม แซ่บ
แซ่บ
อันนี้ไก่ย่างอะไรไก่ย่างเขาสวนกวางหรือเปล่า
ย่าง
แซ่บๆดูวันนี้พ่อแม่พี่น้อง อากาศดีๆ กินข้าว วันที่สายก็ลืมร้อน เนื้อไก่ อ่ะเนื้อไก่ เอากินกับบึ้ง อืม แซ่บ บ่นอะไร ไม่ได้มาหาคลิปย่าน
จ้า
มาอยู่ข้างๆย่านี่มาเร็วพ่อแม่พี่น้องจะได้เห็นเด้อ ป้าป้าลุงจะได้เห็น อืม ซื้อมาเวฟ
จ้า
แซ่บอืมแซ่บยาพาแซ่บอืม <laughs> กำลังฮัดพูด อืม ใส่หลายอย่างจะใส่บวบ ยอดบวบ
บวบ
ไอ้ยอดยอดฟักทอง แล้วใส่บวบดา โอ้อร่อย ใส่ผักหลายๆอย่างนะจ๊ะเนาะ มันจะเป็นตะกินเนาะ อืม ไม่ก็อร่อยเลยอ่อนซื้อเขามา ไม่มีดอกหนานี่เก็บเอง มีแต่ของซื้อทั้งนั้นแหละ ของเขาปลูก
มา
ไหน เพราะว่าเราเก็บตามธรรมชาติเนาะ เก็บตามริมห้วยริมคลอง มันก็กว่าจะออก ก็ต้องรอฝน อุ๊ <laughs> หลานเอ้ยหลาน <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ
มันมันมัน มันมัน ลูก
อืม อยากกินแซ่บเนี่ย
เชียบ
อืมแซ่บ ป้าป้าลุงดูป้าอยากกินแซ่บ อืม แซ่บเด้อมื้อนี้ แกงใส่หลายๆอย่างแล้วจ้ะเนาะ
มีผม มีปลา
อืม กินไหมเดี๋ยวยากแกฮะ
อา
เอาไหม
แค่
อืม โอเคกินไหมกิน
แค่
โอเค อืมเห็นหน่อยฟักทอง อ่ะ โอ้โอ้ล้มไปหน้าล้มไปหลัง
เอิงเอ้ย
<laughs>
มันนี่เรื่องมากมา
โอ้ ล้มลุกคลุกคลาน หนูเปิดยาแม่เลยนะลูก มาพ่อแม่พี่น้อง ล้มลุกคลุกคลานนะ ขอโทษขออภัยเด้อ
กินหรือเปล่า
เดี๋ยวล่มนะลูกเดี๋ยวล่มนะ
จ้า
อืม เดี๋ยวล่ม
จ้า บัสใจ ไม่ชื่อวันนูนูน อาจารย์เลยชีได้ ไปเลย
อื้อหือ หวาน ยอดฟักทองกับฟักทอง
แม่
อืม ล้มลุกคลุกคลานหน่อยเด้อ <laughs> โอ้ยเลี้ยงเด็กน้อยก็อย่างเงี้ยเนาะจ้ะเนาะ อืม ดูเขาไปพี่น้อง
คน
อืม
คน
มาม่ำเลยลูกมาม่ำ รีบไปสนิท
มันพุธอาจารย์
อืม
ไหล
<laughs> นอนรอกินนมเลย
มันมัน กินนมนม